สวัสดีครับ ผมดรประเสริฐเผ่าพันธ์ดีเจประเสริฐเผ่าพันธ์ครับ สภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาติ ขอกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ร่วมวางศิลาฤกษ์อุโบสถเรืองแสง หนึ่งเดียวในโลกครับ ณวัดป่าพิมลมังคลาราม บ้านโนนแดงโนนม่วง ตำบลทุ่งไชย อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก วันวิสาขบูชา กระผมดรประเสริฐเผ่าพันธ์ ดีเจประเสริฐเผ่าพันธ์ สภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาติ ขอกราบเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมวางศิลาฤกษ์อุโบสถเรืองแสง หนึ่งเดียวในโลกครับ ที่วัดป่าพิมลมังคลาราม บ้านโนนแดงโนนม่วง ตำบลทุ่งไชย อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุธ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก วันวิสาขบูชา ขอกราบเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมเป็นเกียรติ ในงานวางศิลาฤกษ์ อุโบสถเรืองแสง วัดป่าพิมลมังคลาราม บ้านโนนแดงโนนม่วงตำบลทุ่งไชยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ในครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ